สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนคือเก่าครับผมพี่น้องครับเขยดอยแซ่บนัวมาแล้วครับพี่น้องครับ
เจ้า
ครับผมพี่น้องห่างหายไปหลายมื้อหลายเว้นโดนเติบเดือนกว่าๆเนาะอ้วนเนาะครับผมพี่น้องคือฮอดพี่น้องแฮงๆพี่น้องครับผมยากเวียกยากนำลูกนำเต้าครับผมพี่น้องตอนนี้ก็มาอยู่อยุธยาเนาะอ้วน
เจ้า อยุธยาเจ้า
ครับผมมาพี่น้องเว้าหลายอย่าห่างกะสร้างมันเถาะเนาะพี่น้องกลับมาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง จุผ้าขี้ริ้วพันตับพี่น้องครับสดๆผักก็มีไอ้ผักหยังนี่
ผักไอ้ จีนคอดนะเจ้า
ครับผมแล้วก็ซีลาว ผักอีเลิศครับผมพี่น้องครับมาครับพี่น้องพริกสดกระเทียมแจ่วผู้ละถ้วยพี่น้องครับ
เจ้า
อยู่เทิง
คนๆอย่างเก่าอะเจ้า
ห้องอยู่เทิงตึกพี่น้องมาอยู่กับพี่สาวมาเล่นกับพี่สาวอยู่ อำเภอวังน้อยครับเอาตับก่อนเนาะพันผ้าขี้ริ้ว แซ่บๆจักบาทมาเด้อครับพี่น้องครับแซ่บๆนำกันพี่น้อง
ก็เลย เจ้า กรอบดีเนาะ
สดๆพี่น้อง เป็นพี่น้องลืมแล้วบ่เนาะพี่น้องครับ
มาอยู่นี่ก็ดีอย่างหนึ่งเจ้า ของหาซื้อง่ายเจ้า
ครับ อยากได้แต่ตับก็ได้ อยากซื้อเอาแต่ตับก็ได้ครับพี่น้อง
เจ้า
นี่นำมันนอกเฮาเขาเพิ่นบ่ขาย
ขายเป็นชุดเนาะเจ้า
ขายเป็นสูตรลาบสูตรลาบ
ตับเนาะ
ผ้าขี้ริ้วพี่น้องยำปวดปวดปุดปุด แจ่วกับขมอำลำ เผ็ดขนาดพี่น้องทั้งขมทั้งเผ็ด
ยากหลายอย่างเนาะ ลูกถ้า บ่ได้อยู่ด้วยไผแบบชินก็บ่เอาเลยเจ้า
ครับ ใช่พี่สาวอุ้มให้ก็บ่อยู่พี่น้องเพิ่นบ่ทันชินบ่ทันคุ้นบ่ทันลึง
เอา
เพิ่นใด
<laughs> จวดคือเก่า
เตรียม
ผ้าขี้ริ้วก็ได้เนาะ
ผักยิ้วกองจนพูนอยู่ข้างล่างพี่น้อง
ลำขนาด อืม
โอ้ย ได้มักขนาดพี่น้อง เบิ่งตับพุ่น หวานจ้วย ตืมกระเทียมเข้าไป
อืม
โอ้ย เผ็ดพี่น้องเลย
ลมออกหูแล้วบ่
ไปไหน เผ็ด คุณเลือด อย่าสูนโตะเดืองลงนี่เด้อ หงายบึ้มลงนี่บ่ได้กินเด้นี่ ว่าสิสดแจ่วเป็นได บ่กล้าสดเนาะแจ่วพี่น้อง
สดอยู่ เดี๋ยวก่อน กาแจ่วนี่ก็เผ็ดแล้วนะเจ้า กินพริกสดให้มันตาย
คือสิได้เม็ดเดียวแหละพี่น้อง เอาผักแก้เผ็ด โอ้
อยากกินเลยเจ้า ขมอำลำ
กินแซ่บกินนัวพี่น้อง กรอบดีพี่น้องผักขี้ริ้ว
อืม
ฝุ่น เสียงยำ ฝุ่น เอาสดเอา สุดยอดพี่น้องสุดยอด
สุดยอดแต่เจ้า
จักคำ โอ้บ่ได้เอาข้าวเหนียวมาห้องท้องพี่น้องเอ้ย ลืมข้าว
อืม แบบ ปกติจุแต่เนื้อนะเจ้า
บ่คิดว่ามันจะเผ็ดปานนี้พร้อม เอา แสบท้องจิ้วๆพี่น้อง <laughs> แซ่บ
แซ่บ
เออ ยอมพี่น้องยอมเพิ่น แสบท้องครับพี่น้อง มึงเปียกปลากินงามๆพี่น้อง ตอน
อืม
อวยสวยอยู่เนาะอ้วนเนาะ ตับก็อวยสวย สดเอาสดเอาพี่แก้ว ลูกชายก็นอนหลับพี่น้อง
เจ้า
มาขายของซอยพี่สาว ครับ ขายลาบ ขาย อิหยังก็
ก๋วยเตี๋ยวเจ้า
ร้านชายซีมีเกี่ยวเนาะ
เจ้า
แล้วก็ไอ้
แล้วก็แช่มเจ้า
แซมครับผมพี่น้อง เปิดแต่ช่วงแลงครับช่วงแลงตอนนี้เพิ่นก็ยังขายอยู่ข้างล่างเนาะครับเนาะครับผมพี่น้อง
เจ้า
ไอ้ ผ้าขี้ริ้วพวกตับพวกนี้ก็มาจากร้านลาบพี่สาวครับผม
เจ้า
แนวกินบ่อืดบ่อยากพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ครับผม ไปบ่บัดนี้
อืม
โอ้ย เผ็ดจวดพี่น้องบ่เบิดดอกครับเหลือหลายเติบ อันนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งมันเป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้องเบิ่งตอนเดียวนี่ก็โอ้หลายขีดพี่น้องครับผมพูดสวยๆตับครับผม ไปละครับพี่น้องบัดนี้
เจ้า
ครับผมเขยดอยกับทอฟฟี่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับผมพี่น้องครับ
เจ้า
ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเขยดอยแซ่บนัวนะครับน้องพี่น้องครับผมครับผมถ้าพี่น้องมากับกดไลค์กดแชร์เขยดอยกับทอฟฟี่นำเด้อครับผมพี่น้องครับ
เจ้ากด Subscribe ตัวนะเจ้า
ครับ ครับผมวันนี้เขยดอยขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า